วันนี้เราเข้าสู่เนื้อหาในวันที่ 2 ของซีรีส์ 7 วัน 7 เรื่องสำเร็จแบบไม่เผาตัวเอง ในวันที่ 2 เราจะเลิกเอาความสำเร็จไปผูกกับคุณค่าตัวเอง ถ้าวันไหนสำเร็จ คุณรู้สึกว่าตัวเองมีค่า แต่ถ้าวันไหนล้มเหลว คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ วันนี้เราไม่ได้มาบอกให้คุณไม่ต้องการสำเร็จ แต่จะพาคุณเลิกเอาความสำเร็จไปตัดสินคุณค่าของตัวเอง เลิกเอาความสำเร็จไปผูกกับคุณค่าตัวเอง หลายคนไม่รู้ตัวว่า สิ่งที่ทำให้ชีวิตเหนื่อย ไม่ใช่งาน ไม่ใช่เป้าหมาย ไม่ใช่ความทะเยอทะยาน
แต่คือการใช้ความสำเร็จเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าฉันมีค่าพอหรือยัง ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้เชื่อว่า ถ้าทำได้ดีเราถึงจะมองเป็นคนดี ถ้าทำได้มากเราถึงจะเป็นเก่ง ถ้าสอบผ่านเราถึงจะเป็นคนที่มีคุณค่า ถ้าผิดพลาดเราจะเป็นคนที่น่าผิดหวังมาก ระบบนี้ไม่ได้ผิด มันช่วยให้โลกเดินไปได้ในเชิงโครงสร้างทั่วไปที่ตาเรามองเห็น แต่ปัญหาเกิดขึ้น เมื่อเราเอามันมาใช้กับตัวตนภายในของเราโดยไม่รู้ตัว จุดเริ่มต้นของความตึงเครียดที่เราไม่รู้ว่ามาจากไหน ลองสังเกตใจตัวเองในวันธรรมดา วันที่งานเดิน วันที่มีคนชม วันที่ตัวเลขดี คุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง แล้วลองดูวันที่ งานช้า ไม่มีเสียงตอบรับ แผนที่วางไว้ไม่เป็นไปตามนั้น
ถ้าความรู้สึกที่เกิดคือ หด สงสัยตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือเริ่มโทษตัวเองในใจ นั่นไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณผูกคุณค่าชีวิตไว้กับผลลัพธ์มานานโดยไม่รู้ตัว ความสำเร็จถูกยกสถานะผิดตำแหน่ง ความสำเร็จในโลกนี้ ถูกออกแบบมาให้เป็นผลลัพธ์ ไม่ใช่ตัวตน แต่ผู้คนจำนวนมาก เอาผลลัพธ์มาทำหน้าที่แทนตัวตน มียอดขาย คือฉันเก่ง ไม่มีรายได้ คือฉันล้มเหลว มีคนชอบ นั่นคือฉันมีค่า คนเงียบ ฉันกลายเป็นคนที่ไม่สำคัญอีกต่อไป เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ชีวิตจะไม่มีพื้นที่ปลอดภัยเลย เพราะทุกวันคือการทดสอบ และคุณคือคนที่ต้องสอบผ่านตัวเองตลอดเวลา
ภาวะพิสูจน์ตัวเองแบบไม่รู้จบ เมื่อคุณผูกคุณค่ากับความสำเร็จ คุณจะเริ่มทำงานโดยไม่รู้สึกพอ พักแล้วรู้สึกผิด ประสบความสำเร็จแต่ยังไม่อิ่ม กลัวการพลาดมากกว่ากล้าลอง กดดันตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครกดดัน และที่เจ็บลึกที่สุดคือ คุณเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาเดียวกับที่โลกตัดสินคุณ แทนที่จะถามว่า ฉันรู้สึกยังไงกับชีวิตนี้ คุณถามว่า คนอื่นจะมองฉันยังไง ถ้าฉันยังไม่ถึงตรงนั้น คุณค่าที่แท้ไม่ได้เพิ่มจากความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญมากข้อหนึ่งคือ คุณค่าของมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่มหรือลดได้ คุณไม่ต้องมีมากขึ้นเพื่อให้มีคุณค่า และคุณไม่เสียบางอย่างไปเพื่อลดคุณค่า คุณค่าของคุณมีอยู่ก่อนที่จะเกิดความสำเร็จ
อยู่ระหว่างความล้มเหลว และยังอยู่ แม้วันที่คุณไม่อยากทำอะไรเลย แต่เพราะเราไม่เคยหยุดฟัง เราเลยเผลอเชื่อว่า ถ้าวันไหนไม่สร้างอะไร วันนั้นเราไร้ค่า วันที่คุณไม่ทำไม่ได้แปลว่าคุณไม่สำคัญ โลกที่ผูกคุณค่ากับผลงาน จะทำให้การอยู่เฉยดูน่ากลัว แต่ในความจริง การหยุด การพัก การไม่เร่ง คือสภาวะที่ชีวิตกำลังจัดระเบียบภายใน ต้นไม้ไม่ออกผลตลอดทั้งปี ดินไม่ให้ผลผลิตทุกฤดู แต่เรากลับคาดหวังให้ตัวเองต้องมีอะไรให้โลกเห็นตลอดเวลา นี่คือความรุนแรงเงียบๆที่เราทำกับตัวเอง เมื่อเลิกพิสูจน์ ชีวิตจะเปลี่ยนจังหวะ
วันที่คุณเริ่มแยก ฉัน คือฉัน ออกจากสิ่งที่ฉันทำได้หรือยังไม่ได้ บางอย่างจะเปลี่ยนทันที คุณทำงานจากความอยาก ไม่ใช่ความรู้สึกกลัว คุณฟังร่างกายมากขึ้น คุณไม่เอาคำวิจารณ์มาทำร้ายตัวเอง คุณไม่ตื่นมาด้วยความรู้สึกว่าต้องรีบพิสูจน์อะไร คุณจะยังอยากเติบโต อยากสำเร็จ อยากสร้าง แต่แรงขับจะเปลี่ยนจาก ถ้าไม่ทำ ฉันไม่มีค่า เป็น ฉันอยากทำ เพราะนี่คือการแสดงออกของชีวิตในตัวฉัน ความสำเร็จในจังหวะใหม่ เมื่อความสำเร็จไม่ใช่หลักฐานของคุณค่าอีกต่อไป มันจะกลับมาเป็นสิ่งที่ควรเป็นจริง ๆ คือ ผลพลอยได้จากการใช้ชีวิตตรงกับตัวเอง การตอบสนองจากโลกไม่ใช่คำตัดสิน
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไป คุณจะไม่ต้องแบกมัน ไม่ต้องกลัวมันหาย แล้วไม่ต้องกลัวว่าถ้าวันหนึ่งมันไม่มา คุณจะไม่มีอะไรเหลือ เพราะคุณรู้แล้วว่า ตัวคุณไม่เคยขึ้นอยู่กับมันตั้งแต่แรก ประโยคฝากใจสำหรับวันที่สอง คุณไม่ต้องสำเร็จเพื่อมีค่า คุณไม่ต้องรีบเพื่อไม่ถูกทิ้ง คุณไม่ต้องเป็นอะไรเพิ่ม เพื่อได้รับสิทธิ์ในการพักและมีชีวิต วันที่คุณเลิกผูกคุณค่ากับความสำเร็จ ไม่ใช่วันที่คุณหยุดเติบโต แต่คือวันที่คุณเริ่มเติบโต โดยไม่ทำลายตัวเองระหว่างทาง จากการเลิกพิสูจน์ สู่การฟังจังหวะชีวิตที่แท้จริง วันที่สองไม่ได้จบแค่การเข้าใจว่า ฉันไม่จำเป็นต้องสำเร็จเพื่อมีค่า แต่เป็นวันที่คุณเริ่มไม่ผูกคุณค่ากับผลลัพธ์ บางอย่างที่ละเอียดกว่านั้นจะเริ่มปรากฏขึ้น คือความว่าง ความว่างที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความว่างจากแรงผลักเดิม แรงที่เคยบอกคุณว่า ต้องรีบ ต้องเก่ง ต้องไปให้ทัน ต้องไม่หยุด เมื่อแรงนี้ค่อยๆเบาลงคำถามใหม่จะเกิดขึ้นในใจคุณโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่คำถามว่า ฉันจะสำเร็จยังไง แต่คือ ถ้าต้องพิสูจน์แล้ว ฉันอยากใช้ชีวิตในจังหวะแบบไหน และคำถามนี้คือประตูของวันที่ 3 สิ่งที่มักเกิดขึ้นหลังจากวันที่สองจบลง และหลายคนคงตกใจ หลังจากเลิกผูกคุณค่ากับความสำเร็จ หลายคนไม่ได้รู้สึกโล่งทันที บางคนกลับรู้สึกว่า ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากรีบ ไม่อยากฝืน ไม่อยากสร้างภาพ และมักเผลอถามตัวเองว่า หรือฉันกำลังขี้เกียจ หรือฉันกำลังถอยหลัง หรือฉันกำลังหมดไฟ แต่ในความเป็นจริง นี่ไม่ใช่การถอย นี่คือช่วงเปลี่ยนแรงขับ จากแรงกลัวไปสู่การฟังมากขึ้น จากแรงผลักไปสู่พลังการไหลมากขึ้น จากการเอาตัวรอด ไปสู่การอยู่กับชีวิตของตัวเองมากขึ้น และตรงนี้เองที่วันที่ 3 จะไม่รีบพาคุณไปไหน แต่จะพาคุณหยุดฟังสิ่งที่กำลังเปลี่ยนอยู่ข้างใน วันที่ 3 คืออะไรในซีรีส์นี้ ถ้าวันที่ 1 คือ คุณไม่ล้มเหลว คุณแค่เหนื่อย และวันที่ 2 คือ คุณไม่ต้องสำเร็จเพื่อมีค่า ในวันที่ 3 จะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตและทำงานจากความเต็ม แทนความรู้สึกกลัว ไม่ใช่การสอนให้คุณวางเป้าหมาย หยุดทำงาน หรือใช้ชีวิตแบบเฉื่อย แต่คือการพาให้คุณเห็นว่า ความเร่งแบบไหนที่ไม่จำเป็น ความพยายามแบบไหนที่มาจากความกลัวถูกทิ้ง และจังหวะไหนที่เป็นจังหวะของคุณจริง ๆ ความต่างสำคัญที่วันที่ 3 จะพาไปเห็น ก่อนหน้านี้หลายสิ่งที่คุณทำอาจไม่ได้ผิด แต่มันถูกทำจากพลังงานที่ตึงเครียด ตื่นมาพร้อมความรู้สึกว่าต้องรีบ ทำเพราะกลัวหลุดจากระบบ ขยับตัวเพราะกลัวช้า คิดตลอดว่าจะพอไหม จะทันไหม จะดีพอไหม
วันที่ 3 ไม่ได้พาคุณหนีสิ่งเหล่านี้ แต่พาคุณสังเกตว่าพลังงานที่คุณใช้ชีวิตอยู่นั้นคือแบบไหน เพราะผลลัพธ์ของชีวิตไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำอย่างเดียว แต่มาจากสภาวะที่คุณทำมัน จุดเปลี่ยนเงียบๆของวันที่ 3 เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตจากความเต็ม คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องตอบทุกอย่างทันที ไม่จำเป็นต้องเร่งทุกจังหวะ ไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ คุณจะเริ่มฟังร่างกายมากขึ้น ฟังใจมากขึ้น ฟังจังหวะของในแต่ละวันมากขึ้น และบางวันคุณจะทำได้น้อยลง แต่รู้สึกอยู่กับตัวเองมากขึ้น วันที่ 3 จะช่วยคุณแยกให้ออกว่า อะไรคือ ความช้าเพราะหมดพลัง
และอะไรคือ ความช้าที่ชีวิตกำลังจัดจังหวะใหม่ให้คุณ เมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าอีกต่อไป ชีวิตจะไม่ถามว่า คุณเก่งแค่ไหน แต่จะถามว่า คุณฟังตัวเองมากพอหรือยัง วันที่ 3 เราไม่ได้จะพาคุณไปเร็วขึ้น แต่จะพาคุณกลับมาเดินในจังหวะที่ไม่ทำร้ายตัวเอง สรุปหัวใจสำคัญของเนื้อหาในวันที่ 2 ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง 1. แยกตัวเราออกจากผลลัพธ์ให้ชัดในทุกวัน สิ่งที่ทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จ คือเหตุการณ์ ไม่ใช่คำตัดสินตัวตน วันนี้งานช้าไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า วันนี้ยังไปไม่ถึง ไม่ได้แปลว่าคุณผิดพลาด ฝึกเตือนใจเสมอว่า ผลลัพธ์ผ่านไป แต่ตัวคุณยังอยู่ 2. อนุญาตให้ตัวเองพัก โดยไม่ต้องมีข้ออ้าง การพักไม่ใช่รางวัลของคนเก่ง
และไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นสิทธิพื้นฐานของการมีชีวิต เมื่อคุณพักโดยไม่รู้สึกผิด พลังชีวิตจะค่อยๆ กลับมาเอง 3. ทำสิ่งต่างๆ จากความเต็ม ไม่ใช่จากความรู้สึกกลัวว่าจะไม่พอ ก่อนเริ่มทำอะไร ลองถามใจตัวเองสั้นๆว่า ฉันทำสิ่งนี้เพราะอยากทำ หรือเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ดีพอ คำตอบนี้จะเปลี่ยนพลังงานของการใช้ชีวิตทั้งวัน จากการฝืนไปเป็นการไหล ถ้าคุณใช้ 3 ข้อนี้เพื่อเป็นเข็มทิศรายวัน คุณจะค่อยๆรู้สึกว่า ชีวิตเบาขึ้น งานไม่กัดกินตัวตน และคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไร เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าตัวเองมีค่าอีกต่อไป สุดท้าย หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาร่วมพัฒนาตัวเองในระดับจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ